อี พี ที่สอง มาแล้วจ้า นี่ เออเออเท้าฉัน โอ้โหเท้าฉันเปื่อย
ไม่
เท้าฉันเปื่อยตู้เสื้อผ้าใหม่ ก็คือเคยได้ตู้เสื้อผ้าแล้วแต่ว่า ก็คือมันหลอมแหลมมากเลย มันหลอมแหลมมากเลย ก็คือตู้เสื้อผ้ามันหลอมแหลมมากเลยเราก็เลย ส่งคืน N E พี สองเด้อรีวิวไปแล้วดู
เอาให้มันดีขึ้นนะ
แค่บงแค่แบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตน่าจะมีโมเดลเยอะเหมือนพี่สาวเราพี่สาวเราตอนนี้จะมาหาอะไรแล้ว ยังไม่จบดิ ใกล้จะขึ้นแล้ว ไปปุ๋ยมาริมองไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงนะ พี่ปุ๋ยมาริมิ ไว้นี่แหละตรงไหนดี ไว้นี่แหละจ้า แล้วพวกนี้ไว้ไหนอะแม่ โอ้นี่เสื้อสปีดบอลของเรา
เอานี่ เอานี่ให้น้องไม่เอาแล้ว
เออเอา
จะเอาจะเก็บออกแล้ว มันใส่ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
เอ
เดี๋ยวให้น้อง
อุ้ยชุดสวยด้วย
ไม่เก็บไปให้น้องแล้วมันก็บริจาค
บริจาคให้เด็กเขาดีกว่า
เนี่ยอันนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
น่ารัก น่ารัก
ซื้อมาเนี่ย
แล้วใครเอาตารางมาตรงนี้เนี่ย แม่เนี่ยของใครเนี่ย แม่ซื้อมาเหรอ แม่ซื้อมาเหรอ
เออเอามาแม่ของแม่ที่เครื่องทำมาหากินแม่
อ๋อ ให้ให้น้องเขา ให้แม่พักเดี๋ยวเราไป
โอ้ยร้อนไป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 ถ่ายแล้ว
เปิดแอร์ดีกว่า
มันก็เปิดแต่ว่ามันจะถ่ายอะไรเนี่ย
ก็ก็ ก็เปิดอนุญาตเปิดแอร์นะไม่ไหวแล้วร้อนจะตายแล้ว เมืองไทยนี่สามารถร้อนร้อนกลายเป็นนรกยังลองได้เลย มองเท่งเรียบร้อย รอ อี พี สามจ้าขี้เกียจถ่าย